หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เราจะมาทำ ผัดแตงกวานะคะ แล้วเราก็จะไม่ใช้น้ำมัน เราจะใช้น้ำในการที่จะ ผัดนะคะ อันนี้เป็นน้ำต้มข้าวโพดนะคะ แต่ถ้าพี่น้องไม่มีก็จะใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะคะ จะใช้น้ำต้มข้าวโพดหรือน้ำต้มผักก็ได้นะคะ นะคะ อันนี้ก็จะได้สีสันด้วย ขอน้ำหน่อยค่ะ นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เนื่องจากอันนี้เป็นน้ำที่ต้มมาแล้ว ต้มเดือดแล้วนะคะ เราจะไม่ต้องให้เดือดก็ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ ข้าวโพดลงไปนะคะ ค่ะ แต่ถ้าเป็นธรรมดาน้ำธรรมดาขอให้เดือดนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ เต้าหู้นี่ก็คือเต้าหู้เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ มือบี้เอานะคะ หรือบางท่านอยากจะใส่เป็นเขาเรียกอะไรอะทำเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ก็แล้วแต่ถ้าพี่น้องอยากได้เห็ดอันอื่นก็ได้นะคะ เห็ดอะไรก็ได้นะคะสามารถใส่ได้นะคะ วันนี้เราจะเป็นผักฤทธิ์เย็นล้วนๆ ก็คือมีแตงกวา มีข้าวโพด แล้วก็มีเห็ดหูหนู แล้วก็อันนี้จะเป็นผักหวานนะคะ ผักหวาน อันนี้ไร้สาร ผักหวาน บ้านนะคะ ไม่ใช่ผักหวานป่านะคะ เห็นสีไหมคะ อันนี้จะเป็นเราใช้มะละกอหั่นแทนแครอทนะคะ ซึ่งแครอทจะเป็นพิษร้อนนะคะ อันนี้สุกก่อนกัน
ก็ใส่ทีหลังก็ใส่
นะคะ
นี่ก่อน
เราก็สามารถที่จะมาแทนกันได้นะคะพอน้ำเดือดนะคะเราก็จะใส่แตงกวานะคะแตงกวาเนี่ยแล้วแต่ความสะดวกว่าจะหั่นแบบไหนนะคะบางคนก็ ผ่าซีกแล้วก็หั่นตามเฉลียงนะคะหรือเราจะหั่นแบบหั่นบวกก็คือกลิ้งไปกลิ้งมาก็ได้นะคะ นะคะ เริ่มเห็นเป็นไข่แล้วยังคะ น้ำพอไหมคะ เราดูนะคะถ้าน้ำน้อยไปเราเติมได้นะคะเราก็เติมลงไปนะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวแตงกวาเขาจะมีน้ำออกมานะคะแล้วเราก็ จะใช้ฝาหม้อปิดเอาไว้นะคะเพื่อเป็นการบ่มนะคะเป็นการบ่ม นะคะอันนี้ เปิดมาแล้วก็
ใช้ได้อยู่นะ
จับเขานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้อันที่อยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างบนข้างบนลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ
ไปต่อ
แล้วก็ดูว่าแตงสุกไหม วิธีสังเกตว่าแตงสุกไหมก็คือเขาจะใสนะคะผักประเภทนี้พอเขาสุกเขาจะใส
แต่น้ำเขาจะเยอะมากนะ
ใช่ต้องระวังนะคะนะคะพอเขาสุกแล้วเราก็ใส่ มะละกอลงไปนะคะอันนี้เราเพิ่มสีสันนะคะไม่ใส่ก็ได้นะคะบางท่านบอกว่าไม่ชอบ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ไม่ต้องใส่
แต่ อาหารของคุณหมอเขียวนี่จะไม่มีไข่เลยใช่ไหม
ไม่มีไข่ไม่มีน้ำมันนี่บางครั้งอาจจะมีแต่นานๆสักครั้งหนึ่งที่จำเป็นก็จะใส่นะคะแต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราอาจจะ เจียวกระเทียมนิดนึงนะคะเพิ่มความหอมให้อยากทานอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน เราก็ดูนะคะ พอ ผักสุกนะคะเราจะใช้เกลือเพียงอย่างเดียวนะคะ นะคะ ทำไมเราไม่ใส่เกลือตั้งแต่แรกปกติพี่น้องจะเห็นว่าเวลาที่เราไปซื้ออาหารเขาจะใส่เกลือก่อนเลยใช่ไหมคะใส่เกลือใส่เครื่องปรุงใส่น้ำตาลนะคะเราจะไม่ได้รสชาติที่แท้จริงของความหวานจากผัก นะคะแต่อันนี้เราจะได้นะคะ พอใส่แล้วเราก็ใส่ผักหวานเนี่ยจะสุกไวนะคะจะเป็นอ่อมแซบก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าที่บ้านมีอ่อมแซบก็จะเป็นอ่อมแซบก็ได้หรือจะเป็นโสมไทยอย่างเมื่อกี้ก็ได้นะคะเราลองดูว่าอะไรก็ได้ที่เราจะไปเพิ่มรสสีสันให้เป็นแบบนี้ นะคะ น้ำน้อยไปนะคะพอน้ำน้อยนี่เราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะ
พูดถึงว่ามีต้นเสลดพังพรตัวเมียนี่เอามาใช้ได้ด้วยไหม
คือถ้าทานได้ก็ได้หมดนะคะ นะคะถ้าพี่น้อง เพราะว่าปกติแล้วถ้าทานเพียวๆหรือทานอย่างอื่นบางทีมันขมนิดนึงนะคะ
อืม
บางทีมันจะมีรสชาติขมเราก็ไม่ค่อยอยากทานนะคะแต่ว่าถ้าเราทานได้ไม่มีปัญหานะคะได้หมดเลยนะคะ
ก่อนจากกันหากพี่น้องผู้รับชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ โปรดกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ เพื่อที่จะได้ร่วมกันเผยแพร่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยกันครับ อนุโมทนาครับ
ติดตามรับชมรายการครัวหมอเขียวย้อนหลังได้ทาง YouTube ครัวหมอเขียว Facebook หมอเขียวแฟนคลับ และเว็บไซต์หมอเขียว .net ค่ะ